เอาเลยครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameนะครับวันนี้ทุกท่านนะครับก็อยู่กับเกม Roblox นะครับวันนี้ก็อยู่กันใน map Magnet Simulator กันอีกแล้วนะครับก็เป็น map เดิมเลยนะครับผมเล่นกันอย่างยาวนานเลยนะครับแล้ววันนี้นะครับเราจะมาซื้อแม่เหล็กอันใหม่นะครับซึ่งเป็นแม่เหล็กที่โหดมากๆครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเราซื้ออันไหนได้บ้างนะครับมา มาเปย์แม่เหล็กโหดๆกันนะครับ แม่เหล็กที่ซื้อได้หนึ่งแสนอันนี้หกล้านเราซื้อได้แค่ห้าแสนนะท่านผู้ชมหกล้านเรายังไม่มีปัญญานะครับโอ้โหแปดสิบห้าล้านสี่ร้อยห้าสิบล้านนะครับ เรามาดูอันละห้าแสนนะครับอันละห้าแสนนี่สีขาวนะครับเออสองแสนนี่สี แดงนะครับโอ้โหนี่หกสิบเลยนะครับเรามาลองเปย์กันนะครับห้าแสนนะครับ ดูซิว่าเราจะดูดขึ้นได้เยอะเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม จากปกตินะครับเราดูดประมาณ อ่าสามสี่แสนนะครับไม่แน่ใจแถวๆอันนี้นะครับเรามาดูกันว่าผมจะดูดเพิ่มมาเป็นเท่าไหร่นะครับมาโอ้โหล้านเก้านะท่านผู้ชมเก้าแสนแล้วก็ล้านแปดนะครับท่านผู้ชมดูดิ มันขึ้นเยอะมากๆนะครับสำหรับที่ดูดอันนี้นะครับดูเป็นสีขาวนะครับ ดูดิแป๊บเดียวสามร้อยกว่าล้านแล้วนะครับโห ซึ่งมันสุดยอดสุดๆเลยนะท่านผู้ชมดูสิเป็นแม่เป็นแม่เหล็กที่โหดมากๆเลยนะครับโอ้โห ท่านผู้ชมดูสิ เป็นแม่เหล็กที่โคตรโหดนะฮะ ว้าวสุดยอดไปเลยนะฮะสุดยอดสุดๆไปเลยนะครับ สำหรับแม่เหล็กอันนี้นะครับ โว้เราจะไปลองวิ่งดูดกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอ้โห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  ผมวิ่งเร็วไม่ได้เพราะว่าสัตว์เลี้ยงเดอะแฟตนี่แหละดูดิวิ่งชนแบบหมุนกระจุยกระจายเลยนะครับอืม อืม โอ้โหวิ่งไม่ได้วิ่งแล้วมันชนต้นไม้นะครับโอ้โหโคตรสวยชีวิต อืมอืมอืม ฮ่านะฮะ มาดูดดูดดูดนะฮะดูดอืม แล้วเราจะลองขายกันนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะครับมาขาย โอ้โหขายได้ เท่าไหร่นะหมื่น เอ็ม เหรอไม่ใช่หมื่นหมื่นดิหมื่นล้านล้านนะครับคือหมื่นล้านล้านอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเกิดนึกตัวเลขไม่ออกเดี๋ยวใส่ตัวเลขให้อ่ะนี่ นี่ตัวเลขประมาณนี้นะครับโอ้โหมันเยอะมากเลยนะ เป็นแม่เหล็กที่โคตรโหดนะครับ ดูดิแค่ยืนอยู่นิ่งๆนี่แบบขึ้นมาสามร้อยกว่าล้านอย่างรวดเร็วนะครับ นี่นะฮะ สำหรับแม่เหล็กอันสีนี้นะ นี่นะครับสัตว์เลี้ยงเดอะแฟตนี้เพิ่มเยอะนะครับนะนี่นะฮะ อ่าส่วนตรงนี้ก็มีอัปเกรดด้วยนะครับต้องสะสมให้ครบสิบตัวอย่างเช่นนี้ผมมีอยู่สิบห้ามีอยู่สิบห้าตัวถ้าเราแบบอัปเกรดใช่ไหมมันก็จะโหดกว่าเดิมนะครับแต่พวกคนโหดเราน่าจะมีไม่ครบนะ นี่นะมันจะมีโหดกว่าเดิมนะ อ่าเนี่ยเห็นป่ะมันจะเพิ่มมาโหดกว่าเดิมนะครับอันนี้คือที่ผมมีนะอันนี้คือจากจากจากหนึ่งร้อยห้าสิบเพิ่มมาเป็นสองร้อยยี่สิบห้านะครับดังนั้นในพวกคนโหดพวกนี้ถ้าเกิดเราสะสมครบอ่าสิบตัวนะครับเราจะสามารถแบบ อัปเกรดขึ้นไปได้อีกนะแต่ตอนนี้ยังไม่มีปัญญานะครับ ดูสิ เก็บได้เร็วมากๆเลยนะครับโอ้โหดูดิ แค่ยืนนิ่งๆนะครับก็เก็บตรงนี้เลี่ยมเลยนะฮะ เป็นแม่เหล็กที่โคตรจะมีประโยชน์นะครับ สุดๆไปเลยนะฮะ โอ้โห เยี่ยมไปเลยนะฮะ ปลื้มอกปลื้มใจกับแม่เหล็กอันนี้นะฮะโอ้โหไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรเลยเนี่ย ว้าว คงต้องใช้แม่เหล็กอันนี้ไปสักพักหนึ่งนะครับเพื่อแลกให้แต้มนี้มันได้เยอะๆนะ แล้วเราค่อยไป อัพเวลกันต่อนะครับซึ่งเวลนะครับน่าจะ อีกนานเลยนะครับกว่าที่เราจะแบบ เวลเยอะๆนะครับน่าต้องใช้เวลาเก็บพอสมควรนะครับแต่ตอนนี้ขี้เกียจนะครับอยากได้ตังค์มากกว่านะครับเราก็เก็บตังค์ไปเรื่อยๆเนาะ นี่เก็บไปเรื่อยๆโอ้โห โอ้ยมันวิ่งเก็บไม่ได้แล้วอะท่านผู้ชมมันวิ่งเร็วเกินนะท่านผู้ชม วิ่งเร็วเกินไป โอ้ยลำบากลำบนชีวิตนะฮะโอ้ยเดี๋ยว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 ท่านผู้ชมชิบหายแล้วชิบหายแล้วตายเลย เนี่ยปัญหาของการวิ่งเร็วเกินไปครับมันวิ่งตกแมปอะท่านผู้ชม ผมนี่กุมขมับเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตออกเข้าใหม่ก่อนนะครับ โอเคเข้ามาใหม่แล้วนะครับ โถชีวิตบลาไก่บันเชิง โอ้ตายแล้วตายแล้วมา เอาใหม่ โถเอ้ยขายดิโอ้โหสอง สองหมื่นล้านล้านโอ้โห โคตรเยอะเลยนะครับอืมเนี่ย มันสองหมื่นล้านล้านหรือว่ายี่สิบล้านล้านวะน่าจะยี่สิบล้านล้านมั้งนะฮะ น่าจะยี่สิบล้านล้านมากกว่านะครับ ผมก็นับตัวเลขงงๆเนาะ อ่านะฮะโอ้ยต้องค่อยๆวิ่งนะครับไม่งั้นเดี๋ยวหลุดออกนอกจักรวาลอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้ย มันวิ่งเร็วไม่ได้มันมีไอ้ตรงเนี้ยท่านผู้ชมดู โอ้ยแบบโอ้โอ้ โอ้ท่านผู้ชมโอ้โหวิ่ง high speed อินเทอร์เน็ตนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนั้นถ้าเกิดเราเข้าไปในนั้นเราจะสามารถข้ามไป map อื่นได้หรือเปล่าท่านผู้ชม ผมสงสัยอ่ะเดี๋ยวไม่ได้มาในนี้ เดี๋ยวเราไปกระโดดกันนะฮะ เนื่องจากเราวิ่งเร็วมากๆนะครับเราจะลองไป map อื่นโดยการกระโดดนะฮะ อันนี้นะแล้วเราจะลองกระโดดไปข้ามไปอันอื่นนะฮะ ท่านผู้ชมหนึ่งสองสาม โอ้โหไม่ถึงเลยท่านผู้ชม หนึ่งสองสาม เราเห็นช่องตรงนั้นนะครับเห็นช่องตรงนั้นแต่เราจะพยายามขึ้นไปนะฮะ ดื้อถึงไหมโอ้โหถึงด้วยท่านผู้ชมเอาแล้วครับเราอยู่มุมบนแล้วนะครับตอนนี้ เราจะเห็นเกาะต่างๆนะครับที่อยู่ห่างไกลกันนะ นู่นครับตรงนู้นครับตรงนู้นตรงนู้นนะครับดูสิมันออกห่างจากกันนะ นึกว่ามันจะอยู่ใกล้ๆนะครับดังนั้นเราจะไปไม่ได้นะครับนึกว่ามันจะกระโดดข้ามไปหากันได้โถ่เอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ถึงจะเข้าอันนี้ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะเราลองไปอันนี้ซิว่ามันอยู่ไหนกระโดด ดูสิ อ๋อก็เป็นเกาะต่างๆแบบอยู่ห่างกันพอสมควรนะฮะถ้าเราก็โดดลงไปนี่ตายเงียบแก้มเลยนะฮะดูสิ อ่านะฮะ เขาไม่ให้มันอยู่ใกล้กันเพราะเรากันเราก็โดนแบบนี้แหละนะฮะตีลังกาห้าตลบนะฮะ อืม เดี๋ยวดูสีเหลืองอันนี้ใช้เท่าไหร่สีเหลืองใช้ร้อยยี่สิบห้านะครับ ห้าสิบอันนี้ใช้เท่าไหร่สองร้อยยี่สิบห้านะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปนะไม่แน่ใจว่าจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับน่าจะเป็นเหมือนกันมั้ง นี่นะฮะโอ้ เก็บไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะเก็บไปเรื่อยๆ <laughs> ไม่รู้ผมจะลำบากทำไมเนอะในเมื่อเราอยู่ในนั้นเราก็สามารถเก็บได้เยอะกว่านะฮะเนี่ยเนี่ย ช่องแคสเนี่ยนะครับยืนอยู่เฉยๆก็สามารถได้เยอะกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะลองเก็บให้ครบ ห้าพันสองร้อย ดูนะครับแล้วลองขายดูว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ากระเป๋ามันตันได้แค่นี้นะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับเก็บเบิร์นวนอยู่ในนี้แหละนะฮะ นี่เดินวนไปเรื่อยๆนะครับ เป็นอะไรที่เร็วมากๆเลยนะครับสำหรับ แม่เหล็กอันนี้นะครับดูสิ มันคูณเยอะนะครับมันคูณเยอะ ว้าว ถ้าเกิดเราซื้อแม่เหล็กอีกอันหนึ่งน่าจะโหดกว่านี้นะครับอันละ หกจุดห้า ล้านนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าไม่แน่อาจจะได้ซื้อนะครับขออนุญาตเก็บตังค์ก่อนนะ น้อยนะฮะ เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ สองพันสี่ร้อย ล้านแล้วนะครับเอาถึง ห้าพันสองร้อย ล้านนะครับ เก็บไปเรื่อยๆนะฮะใจเย็นๆใจร่มๆนะฮะ ตึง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  โว้ เก็บเร็วมากๆเลยนะครับ สองพันเก้าร้อย ล้านนะครับใกล้เคียงแล้วนะฮะ สามพัน ล้านแล้วนะครับ นี่นะ สามพัน ล้านอย่างรวดเร็วนะครับ ในช่องนี้นี่เดินอยู่นิ่งๆนี่ก็รวยแล้วฮะดูสิ เดือดตุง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 เลยนะครับแต่ว่ามันไม่ท้าทายเอาไปวิ่งเล่นดีกว่าอยู่ในนี้มันไม่ค่อยสนุกนะครับ ขอวิ่งเล่นหน่อย ขอวิ่งเล่นหน่อย นี่ ปัญหาคือชนนี่แหละพอชนแล้วมันนอนเลยโอตีลังกาห้าตลบอีกแล้ว เออมันวิ่งเร็วเกินก็ไม่ดีนะครับดูสิ ต้องมานั่งระระวัดระแวดระวังระแวดระวังเออพูดอะไรของผมอ่ะเรื่อยเฉอยนะฮะ เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆอืม สามพันเจ็ดร้อยโอ้ยชนอีกแล้ว อืบไปทีละนิดไปทีละนิดอืบตีลังกาอีกแล้วตีลังกาอีกแล้ว ตีลังกาอีกแล้วท่านผู้ชม มีคนเทศอะไร เขาต้องการอะไรจากผมเขาต้องการสัตว์เลี้ยงใช่ไหม เดี๋ยวเราให้อันพวกนี้เขานะครับ นี่นี่พวกนี้นี่นี่พวกนี้นี่นี่ เอาเปล่า ให้เนี่ยใจดีเนี่ย เอาเปล่า ไม่เป็นไรอ่ะเอาเก็บไปให้แฟนคลับดีกว่านะครับน่าจะมีประโยชน์มากกว่า เนี่ย ใคร เข้ามาเจอผมเดี๋ยวผมแจกเลยครับผมว่าน่าจะได้กันเรียบร้อยแล้วแหละนะครับสำหรับ ฝากฝากคลิปนี้จะลงนะ น่าจะดีเลย์หลายวันนะครับ สำหรับคลิปแบบนี้นะ ตอนนี้ สี่พันหนึ่ง แล้วนะฮะ ใครที่ได้สัตว์เลี้ยงจากผมไปนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านใต้ด้วยนะผมจะได้รู้ว่าใครนะครับ นะพอดีผมแบบไปไล่แจกนะครับแบบใครเข้ามาเจอผมในในในแมปนี้ผมก็จะไล่แจกเนาะ นี่นะฮะ อึ๊บอึ๊บเก็บไปเรื่อยๆนะผู้ชม เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆอีกแค่หนึ่งพันล้านนะฮะ มันลำบากเนอะโอ้โหชีวิต สัตว์เลี้ยง The Flash นี่มัน The Flash จริงๆนะท่านผู้ชม The Flash สมชื่อเลยนะครับ เออ เขาต้องการอะไรจากผมเนี่ย เออเอาอันนี้ไปแล้วกันนี่ตัว อี โว ด้วย ฮั่นแน่เขาจะโชว์ใช่ไหมหรือยังไง เออเอามาละ เออเขายังไงเขาจะโชว์เหรอ เขายังไงเนี่ยเขาทำไมเนี่ยเขาจะเอาอะไรกับผมเนี่ย โธ่โธ่โธ่เอ้ย ถ้าจะโชว์ผมโชว์นี่ นี่ <laughs> เอาล่ะโน่ใครจะไปเอาไอ้บ้า โน่ใครจะไปเอา ถ้าเป็นโชว์โน่ โน่เจอ The Flash ไปโน่ถึงถึงก็อยากได้เลยดิโน่ The Flash เป็นโหดครับโหดมากนะครับ อ่านะฮะอยากได้ The Flash ละสิโน่ โอเคครบแล้วนะครับมาดูกันว่าจะขายได้เท่าไหร่นะครับไป เท่าไหร่วะมองไม่เห็น สี่ สี่สิบเก้าล้านล้านป่ะเมื่อกี้เนี้ยแวบๆน่าจะสี่สิบเก้าล้านล้านนะครับโหสี่สิบเก้าล้านล้านนี่มันโคตรเยอะเลยนะ ดูเราแลกได้เท่าไหร่แลกได้ สองจุดเก้า เอ็ม อะแลกเพชรได้ สองจุดเก้า เอ็ม อะโอ้โหโคตรเยอะเลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมว่าท่านผู้ชมจะสนุกกันนะครับคลิปแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่า part หน้านะครับจะมีอะไรที่ทำให้ว้าวนะครับแล้วก็เทพขึ้นไปได้ขนาดไหนนะครับมารอติดตามกันนะ แล้วผมว่าท่านผู้ชมจะสนุกกันนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบาย